จริงๆแล้วรัฐบาลเนี่ยประเทศเนี่ยต้องลดหนี้สินของชาติลง
อือ
หนี้รัฐบาลเยอะแยะแล้วเกิน
ฮึๆ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้ว
ค่ะ
เกิน สิบ ล้านล้านบาทแล้ว จี ดี พี มัน สิบแปด ล้านล้านแล้วเนี่ยหนี้ตั้งเยอะ
อืม
แล้วหนี้ครัวเรือนเนี่ยตั้งเยอะ
ใช่สูงมาก
ใช่ไหมเออตั้งเยอะแล้วทำงานแล้วก็บอกว่าโอ้จะไปกู้มาอีกมาแจก
ค่ะ
ไอ้นโยบายแจกเงินให้คนกินเนี่ยผมว่าไม่ถูกหรอก
อืม
คนที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยมีเหตุมีผลเนี่ยควรคัดค้านนโยบายเรื่องแจกเงิน
อืม
เป็นเพราะว่ามีพ่อที่ไหนที่บอกให้ลูกๆไม่ต้องไปทำงานมาเดี๋ยวจะไปกู้แล้วแจกก็ไปกินเงี้ยครอบครัวนั้นต้องล่มสลายนะแม้กระทั่งในครอบครัวเขาไม่ทำอย่างนั้นเขาบอกลูกออกไปทำงานไปทำอะไรก็ได้ให้มีรายได้ให้รู้จักความยากลำบากแล้วจะทำให้ครอบครัวเจริญรุ่งเรืองไม่มีใครไปกู้มากินแล้วก็บอกปีปีใหม่นี้มีบางภาคหาเสียง
อืม เออเนี่ยค่ะ
บอกว่าจะไปกู้มาแจกอีก
ใช่
ไอ้ตอนนี้เป็นหนี้เยอะอยู่แล้วหนี้รัฐบาลบวกหนี้ประชาชนน่ะรวมกันแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ประชาชาตินะ